สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วยของอาหารดีมีประโยชน์ อาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรา เพราะร่างกายของเราต้องการอาหารเพื่อช่วยในการเจริญเติบโต เราต้องเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ ได้แก่ ข้าว เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ นม และน้ำดื่มสะอาดค่ะ อาหารมีมากมายหลายชนิด อาหารบางชนิดทำให้เกิดประโยชน์ อาหารบางชนิดทำให้เกิดโทษ เราควรเลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งอาหารในแต่ละภาคของประเทศไทยก็จะมีรสชาติและมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป วันนี้เราจะมาเรียนรู้อาหารไทยสี่ภาคกันค่ะ ภาคเหนือ อากาศหนาวเย็น ภูมิประเทศเป็นป่าเขา มีพืชผักหลากหลายชนิด ชาวล้านนาชอบรับประทานข้าวเหนียวนึ่งกับอาหารที่มีไขมัน เช่น กากหมูน้ำพริกหนุ่ม ที่มีหนังหมู พริกหนุ่มเป็นวัตถุดิบหลัก นิยมรับประทานคู่ผักต่างๆ ไส้อั่ว ที่ตำเครื่องให้ละเอียดผสมกับเนื้อหมูบด ปรุงรส และยัดไส้หมูล้างสะอาด ผูกหัวท้ายและนำไปย่าง ภาคกลางนะคะ อาหารมีรสชาติกลมกล่อม กรรมวิธีปรุงปราณีต รับประทานกับข้าวเจ้าหุงสุกหรือขนมจีน เช่น ขนมจีนน้ำยาไก่ ที่มีเครื่องแกง น้ำกะทิ เป็นวัตถุดิบหลัก และนิยมรับประทานคู่กับเครื่องเคียงเช่นผักต่างๆ พะแนงกุ้ง มีเครื่องแกง น้ำกะทิเช่นกันค่ะ เป็นวัตถุดิบหลัก ภาคตะวันออกหรือภาคอีสานนะคะ วิถีชีวิตของชาวอีสานเรียบง่ายนะคะ ไม่ซับซ้อน มักมีปลาร้าเป็นส่วนประกอบสำคัญ นิยมรับประทานกับข้าวเหนียวนึ่ง เช่น น้ำพริกปลาร้า รับประทานกับผักสดและผักต้ม ผัดหมี่โคราช ที่เป็นอาหารจานเดียว มีเส้นหมี่เป็นวัตถุดิบหลัก ผ่านการผัดให้เข้าเครื่อง ภาคใต้ อาหารมีรสชาติเฉพาะตัว ทั้งหวาน เผ็ด เค็ม เปรี้ยว ภาคใต้ส่วนใหญ่ติดทะเล มีวัตถุดิบหลักเป็นอาหารทะเล เช่น แกงไตปลา และผัดสะตอใส่กะปิ ที่มีวัตถุดิบหลักตามชื่ออาหาร เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ ว่าอาหารแต่ละอย่างเป็นอาหารของภาคใด ผัดหมี่โคราช เป็นอาหารของภาคใดคะเด็กๆ ภาคตะวันออกถูกต้องค่ะ ไส้อั่ว ภาคเหนือ ถูกต้องค่ะ ผัดสะตอใส่กะปิ ภาคใต้ ขนมจีนน้ำยาไก่ ภาคกลาง ถูกต้องค่ะ น้ำพริกปลาร้า ภาคตะวันออก ถูกต้องนะคะ กากหมูน้ำพริกหนุ่ม ภาคเหนือ ถูกต้องค่ะ แกงไตปลา ภาคใต้ ถูกต้องนะคะ พะแนงกุ้ง ภาคกลาง ถูกต้องเลยค่ะ อ่า ยำไตปลา เด็กๆคิดว่าเป็นอาหารของภาคใดคะ ภาคใต้เก่งมากค่ะ เพราะยำไตปลา มีไตปลาเป็นวัตถุดิบหลัก เหมือนแกงไตปลาของภาคใต้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆรู้จักหรือเคยรับประทานอาหารที่ครูได้นำมาให้เด็กๆดูกันบ้างหรือเปล่า ครูอยากให้เด็กๆร่วมกันถ่ายภาพอาหารที่เด็กๆรับประทานที่บ้าน และเป็นอาหารที่มีประโยชน์ ส่งมาให้ครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ